ทั้งสองห้องเลย
ครับ
คือบางคนที่เขาฟังเราอ่ะเขาอาจจะยัง
มีคนสนใจแล้วฮะหนึ่งคน
อ่ะ <laughs> เขายังไม่ถึงวัยเขายังไม่ถึงวัยอ่า
อ๋อ อ๋อยังไม่ถึงวัย ผิวเขายังเต่งตึงอยู่
เขายังเด็กอยู่นะ แต่จะบอกว่าตัวนี้สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยวัยสักประมาณแบบนักศึกษาอายุ
จ้ะ
ยี่สิบเนี่ยก็ทำได้แล้ว
ทำได้แล้ว
เพราะว่าน้องๆนักศึกษาเดี๋ยวนี้เขาก็อุ๊ยผิวสวยผิวดีแบบผิวเด็ก คือถ้าบอกว่าการดูแลตั้งแต่เนิ่นๆ
ครับ
จะส่งผลทำให้ผิวเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดี
พี่แต่ว่าโอ้เห็นเขามีเครื่องที่เป็นการตรวจผิวอยู่ตรงนี้เลยมัน
ตรวจผิวหน้าใช่ไหม
มันตรวจให้ฟรีตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
ครับ
ตัวเครื่องนี้เรียกว่า Janus Pro ค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่สามารถตรวจวิเคราะห์ปัญหาผิวหน้าของเราได้อย่างล้ำลึก
ครับ
ไม่ต้องลบเครื่องสำอาง
เสียตังค์ไหมจ๊ะ
ไม่เสีย
อยากจะตรวจ
ได้เลยค่ะนะคะ
เรียกเพื่อนมาตรวจด้วยได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวให้พี่โอ๊ตเรียกเพื่อนๆนะคะ
ชวนเพื่อนในหมู่บ้านมาตรวจได้ไหมจ๊ะ
มาตรวจ ได้สิคะ
ฟรีนะ
ฟรีค่ะ
เจนัสโปร
ใช่ค่ะตรวจผิวหน้าได้ฟรี
ครับผม
งั้นเดี๋ยวให้พี่โอเชิญชวนสาวๆหนุ่มๆมาตรวจผิวหน้ากันสักนิดนึงค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เดินเล่นกันอยู่ในเดอะมอลล์วันนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาที่
ค่ะ
ยูเรนัสคลินิกนะครับ ข้างล่างนี้นะครับ เราก็จะมีบูธมี เจนัสโปรด้วยมาตรวจผิวหน้ากันได้ฟรีนะครับ ไม่ต้องลบเครื่องสำอางด้วยเครื่องนี้นี่เขาตรวจคือเขาเห็นเขาไปถึง
ถูกค่ะ รูขุมขนใต้ชั้นผิว
ใช่ฮะ
ฝ้ากระจุดด่างดำ ริ้วรอย สีผิว ความหมองคล้ำแล้ว
บางคนยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยผิวเป็นประเภทไหน
ถูก
เป็นผิวผสมผิวมันผิวแห้งหรือเปล่า
อันนี้เขาบอกได้เลย
ครับ
หรือติดสารสเตียรอยด์เขาก็บอกได้ด้วยนะ
ติดสารสเตียรอยด์
ใช่บาง
บางคนแบบว่าผิวใสมากทาสเตียรอยด์อยู่ตลอด
บางคนแบบว่า
กดเอาไว้
เออหยุดใช้ปุ๊บมาปั๊บอะไรแบบนี้ หรือบางคนผิวบอบบางแพ้ง่าย ยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราไปเกิดอะไรแพ้น้ำแพ้ฝุ่นหรือแพ้อะไรหรือเปล่า ลองตรวจนะคะ
ครับ
ลองตรวจผิวหน้ากับเราได้เลย วันนี้บริการตรวจให้ฟรี
ครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่าย แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยค่ะคุณโอ
ครับโอก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากดูแลคือดูแลสุขภาพร่างกายสุขภาพผิว
ค่ะ
แล้วก็จริงๆเรื่องของสัดส่วนด้วยนะครับ ก็มาที่ ยูเรนัสคลินิกได้เลย โอเองก็ไปมาโอ้โหหลาย
หลายที่เลยเนาะ
หลายสาขาแล้ว
ค่ะ
สาขาที่นี่ก็แบบดูดีมากๆครับ โอขึ้นไปที่ร้านก็รู้สึกว่าแบบมีความแบบเอ่อ private นะครับ แล้วก็มีความแบบหรูหราสมกับเป็น
ค่ะ
ยูเรนัสคลินิก
ข้างบนคือกว้างแบบสวยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีนวัตกรรมเทคโนโลยีนะคะมากมายหลากหลายตัวรวมไปถึงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วย
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครไม่เชื่อที่เราสองคนนะคะ พูดกันไปเมื่อสักครู่นี้สามารถ
เชื่อหน่อยฮะ
ขึ้นไปชมนะคะกันได้ที่ด้านบนชั้นสองนะคะ
ครับ
ที่ช็อปของเราก็มีแบบความ
ครับ
luxury เหมาะกับทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะ
อืม
แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือนวัตกรรมก็น่าสนใจหลากหลายตัว
ครับ
นะคะ ให้ผลลัพธ์อย่างสูงสุด เพราะว่าทางเราก็ได้คัดสรรแล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาให้คุณลูกค้าทุกท่านที่นี่แล้วนั่นเองนะคะ
ครับ
และงานนี้เราก็ฉลองครบรอบ สี่ ปี ตอนนี้
โอ้โห
อย่างที่คุณบอกไปว่าโอ้โหคุณไปทั่วเลยนะ มีอะไรมี
ครับ ไปได้อีกนะฮะ
ไปได้อีกสุด
ไปซ้ำมาอีกมาโคราชอีกผมก็มา
หมายถึงคุณโอใช่ไหมคะ มาซ้ำมาอีก
โอ้เนี่ยโอ้มาอีกก็ได้
แน่นอนสิคะอย่างคุณเนี่ยเราต้องไปกันแบบซ้ำหลาย
ใช่ฮะ
ๆ ที่หลาย ๆจุดเลยค่ะ
ครับอาทิตย์หน้าผมก็ว่างนะฮะ
เอาเหรอคะ
มีงานหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราติดต่อหลังไมค์ไปทางผู้จัดการคุณละกันนะคะและเดี๋ยวขอให้คุณร่วมแสดงความยินดีกับทางยูเรนัสคลินิกนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเขาก็โหเร่งเร่งดำเนินการนะคะ
ไม่มีอาทิตย์ ได้ครับได้ครับ จ้ะ ครับ
เปิดขยายสาขาเพื่อรองรับการให้บริการลูกค้าแบบต้องการการตอบรับการดูแลตัวเองตอนนี้ ยี่สิบห้า
ครับ
แห่งแล้วค่ะเดี๋ยวให้คุณโอนะคะแสดงความยินดีกันสักนิดนึงค่ะเชิญค่ะ
ครับก็ สี่ ปียูเรนัสคลินิกนะครับก็ตอนนี้มี ยี่สิบห้า สาขาแล้วก็ก็ขอให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมเอ่อก็ต้องอยากให้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีคนรักสุขภาพผิวสุขภาพเอ่อสุขภาพ
สุขภาพผิว
สุขภาพผิวสุขภาพเอ่อร่างกายสัดส่วนอะไรเงี้ยครับอยากให้ดูดีดูดูแบบอะไรอะดูดีสุขภาพแข็งเอ่อสุขภาพผิวดีอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ มี สุขภาพผิวดีร่างกายแข็งแรง
มีออร่า
อ่า
ไปเลยครับที่ ยูเรนัสคลินิกแนะนำเลยครับ
อ่ะโอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหนุ่มหล่อของเราด้วยนะคะเคล็ดไม่ลับการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆนะคะแล้วก็ใครอยากดูแลตัวเองก็มาปรึกษากันได้ที่นี่ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มหล่อคนนี้ด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะกับคุณ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
มาริโอ้เมาเร่อค่ะเดี๋ยวให้คุณโอนะคะยืนรอด้านบนเวทีสักครู่ค่ะและลำดับถัดไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณรุชาพรค่ะครามบุญลือค่ะขึ้นมอบช่อดอกไม้นะคะให้กับคุณมาริโอ้เมาเร่อค่ะเพื่อเป็นเกียรตินะคะที่วันนี้มาสร้างสีสันความสนุกสนานนะคะให้กับทางยูเรนัสคลินิกค่ะแล้วก็เดี๋ยวทางเรานะคะจะเก็บภาพความหล่อความน่ารักของเขานะคะ